itsupport วันนี้นะครับ เราจะมาทดสอบการทำงานของ UPS กันนะครับ วันนี้เราจะทดสอบด้วยกันทั้งหมด 3 โหมดนะครับ มาพูดถึงโหมดแรกกันเลยนะครับ โหมดแรกเขาเรียกว่า online mode นะครับ โหมดที่ 2 แบตเตอรี่โหมด และโหมดที่ 3 นะครับ Bypass Mode มาพูดถึงโหมดแรกก่อนนะครับ ที่เรียกว่า online mode นะครับ โหมด online mode คืออะไรนะครับ online mode ก็คือในศูนย์เราเนี่ยใช้ไฟนะครับ ไฟจากนอกศูนย์ ให้เราสังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ ที่เป็นคล้ายๆตัวหนอนนะครับ อันนี้คือไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าจากข้างนอกศูนย์เข้ามานะครับ เข้ามา แล้วก็วิ่งผ่านแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ออกไปสู่คอมพิวเตอร์นะครับ ทั้ง 10 ตัวนะครับ อันนี้คือโหมดปกตินะครับ ที่เราเรียกโหมดออนไลน์นะครับ online mode โอเคมาถึงโหมดที่ 2 นะครับ แบตเตอรี่โหมดนะครับ แบตเตอรี่โหมดคืออะไร ก็คือจะเป็นเคสที่ไฟดับนะครับ สังเกตจะไม่มีไฟฟ้าจากด้านนอกนะครับ วิ่งเข้ามาเลย โหมดนี้เราจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ จ่ายไฟไปให้คอมพิวเตอร์ทั้ง 10 ตัวนะครับ สัญลักษณ์ไฟจากข้างนอกจะหายไปแบบนี้นะ โอเคนะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับ Bypass Mode Bypass Mode คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นเคสที่เราปิดนะครับ ปิดการทำงานของตัว UPS ไปนะครับ แล้วเปิดใหม่ มันก็จะขึ้นเป็นโหมด Bypass Mode แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ไฟนะครับ จากภายนอกทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช้ไฟจากแบตเลยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นการชาร์จแบตไปในตัวนะครับ โหมดนี้ถ้าไฟดับนะครับ คอมพิวเตอร์เราก็ดับเช่นกันนะครับ เพราะว่าไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้จ่ายให้คอมเลยนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ เนื่องจากไฟในตัว UPS เนี่ยหมดนะครับ ไฟดับนานนะครับทำให้ตัว UPS เนี่ยไม่มีไฟสำรองนะครับ อาจจะด้วยปัญหาไฟดับตอนกลางคืนนะครับ ไฟดับตอนกลางคืน แล้วก็อุปกรณ์ภายในตู้เนี่ยมันใช้ไฟจากตัว UPS ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ตัว UPS เนี่ยมันแบตหมดนะครับ และพอไฟมาตอนเช้านะครับ มันก็ทำงานอยู่ในโหมดนี้นะครับเขาเรียกว่าโหมด bypass นะครับ bypass mode ซึ่งถ้าสรุปง่ายๆนะครับ bypass mode ก็จะเกิดปัญหาด้วยกัน 2 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 ก็คือเราปิดตัว UPS ลง แล้วกดเปิดใหม่นะครับ ตัว UPS จะขึ้นมาในโหมด bypass นะครับ แล้วก็2นะครับ2ก็คือไฟดับนะครับ ไฟดับทำให้ตัว UPS เนี่ยใช้ไฟจากแบตจนหมดนะครับ และเมื่อไฟมาตามปกตินะครับ มันก็จะจ่ายไฟให้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราทำการเชื่อมต่อกับ UPS นะครับ โดยที่ไม่ใช้ไฟจากแบตเลยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน มันก็จะชาร์จไฟลงแบตตามสัญลักษณ์นี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็พูดตามทฤษฎีกันมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างจริงๆกันเลยดีกว่านะไป
One eternity later.
และนี่นะครับก็คือหน้าตาของเจ้าตัว UPS นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ ให้สังเกตที่ สัญลักษณ์ตรงหน้าจอให้ดีนะครับ ตอนนี้เป็นอยู่ในโหมดออนไลน์ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมา test แบตกันนะครับ โดยการจำลองว่าไฟดับจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือเราจะสับเบรกเกอร์ลงนะครับ เบรกเกอร์เส้นไฟที่มาเข้าตัว UPS นะครับ ตู้สี่เหลี่ยมขาวๆนี้นะครับเขาเรียกว่าตู้คอน sumer นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ ว่าถ้าหากไฟฟ้าดับเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ให้เราสับเบรกเกอร์นะครับ ลูกสีเทานะครับ ลูกแรกนี้จะไปที่ตู้เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ให้เราทำการสับลงมานะครับ แบบนี้ ตอนนี้เราสับเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับ ก็จะมีเสียงดังนะครับ ถ้าไฟดับนะครับ วิธีนะครับ ปิดเสียงอันดับแรกเลยนะครับปิดเสียงแจ้งเตือนนะ ให้สังเกตที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ช่องซ้ายมือสุดเนี่ยที่เป็นรูปเครื่องหมายลำโพงนะครับแล้วก็ขีดค่านี่คือเครื่องหมายปิดเสียงนะครับ วิธีปิดเราแค่กดไปหนึ่งทีนะครับแล้วปล่อยนะครับ แบบนี้เห็นไหมจะมีสัญลักษณ์ปิดเสียงนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้ นี่คือปิดเสียงแล้วนะครับ และเมื่อเราตัดไฟจากภายนอกออกแล้วนะครับ UPS ก็จะเด้งเป็นโหมดแบตเตอรี่นะครับ ที่เราเรียกว่า battery mode นะครับ battery mode ก็คือเราจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่เห็นไหม แบตเตอรี่นะครับ จ่ายไฟไปยังอุปกรณ์นะครับ ที่เราเชื่อมต่ออยู่ก็คือคอมพิวเตอร์ แล้วก็อุปกรณ์ทุกตัวในตู้เซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า battery mode นะครับ รูปร่างแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโหมดบายพาสนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโหมดบายพาสนะครับ เราต้องดันเบรกเกอร์ขึ้นก่อนนะครับ ก็คือจำลองให้มีไฟจ่ายมาก่อนนะครับ ถึงจะ test ระบบบายพาสได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ดันเบรกเกอร์ขึ้นช้าๆนะครับ แบบนี้ เมื่อดันเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้าสู่โหมดออนไลน์ปกตินะครับ มาถึงการ test โหมดบายพาสนะครับ วิธี test ก็คือเรากดปุ่ม off ค้างเอาไว้นะครับจนกว่ามันจะเปลี่ยนโหมด พอได้ยินเสียงติ๊กก็ปล่อยนะครับ เห็นไหมเปลี่ยนเป็นโหมดบายพาสแล้วนะครับบายพาสก็คือไฟจากข้างนอกนะครับ วิ่งมาชาร์จที่แบตนะครับ แล้วก็อีกเส้นนะครับก็วิ่งนะครับ เข้าไปที่ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้ง 10 ตัวเลยนะครับ โดยที่จะไม่ดึงไฟจากแบตนะครับ ก็จะเป็นการทำงาน 2 ระบบนะครับ ชาร์จแบตไปด้วย แล้วก็จ่ายไฟให้อุปกรณ์ข้างนอกไปด้วยนะครับ โหมดนี้ถ้าไฟดับกระทันหันนะครับ คอมเราจะดับไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนให้เป็น แล้วถ้าจะเปลี่ยนกลับให้เป็นโหมดออนไลน์ปกติทำอย่างไรนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ ก็คือให้เรากดปุ่ม on นะครับ ตรงกลางเนี่ย ปุ่ม on ค้างเอาไว้ประมาณสัก 5 วินะครับ เราก็ปล่อยนะครับ นะครับ จะมีสัญลักษณ์ on แบบนี้นะครับ แล้วก็กดค้างไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับ UPS เราก็จะกลับมาเป็นโหมดออนไลน์ปกติแล้วนะครับ ออนไลน์ปกติก็คือจ่ายไฟจากด้านนอกนะวิ่งตรงมาผ่านแบตแล้วก็วิ่งตรงไปสู่คอมเรานะครับ ประมาณนี้ นี่คือวิธีการ test UPS นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ ดูการตั้งค่าในโหมดต่างๆนะครับ ก็กดปุ่ม on นะครับ เลื่อนขึ้น หรือกดปุ่ม off แล้วปล่อยนะครับ เพื่อเลื่อนลงประมาณนี้นะครับ ก็จะมีค่าให้เราดูนะครับเยอะแยะมากมายเลย in นะครับ ไฟเข้า 217 อะไรประมาณนี้ อันนี้คืออุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับ 25 องศา แบตใช้ได้ 99 แบตใช้ได้ 999 นาทีนะครับ มิลเป็นนาที 218 โวลต์อะไรประมาณนี้ก็ลองเลื่อนดูแล้วกันนะครับ เลื่อนดูเอา มีลูกเล่นให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกัน ไปลอง test ดูนะครับ